สวัสดีครับพี่น้องครับผม อันนี้คือแม่บุญเรือนเนาะครับเนาะ แม่บุญเรือน อายุนี่บ่แน่ใจนะครับ ตอนซื้อมานี่เพิ่นมีลูกติดมาแล้วตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมีย อายุได้ขวบกว่าๆนะครับ มาเลี้ยงอยู่ 2 เดือนก็ได้ลูกอีกมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียคือกัน เพราะว่าตอนผมซื้อมาเนี่ยเขาท้องอยู่แล้วนะครับ พอดีมีเขาเจ้าซื้อขายกันซื้อไปโรงเชือด ผมก็ได้รับซื้อไว้แม่กับลูกนะครับ ได้ข่าวว่าท้องอยู่ว่าซั่น ก็เลยเลี้ยงไว้จัก 2 เดือนนั่นละ ก็เลยมาได้ลูกตัวหนึ่งตอนเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมออกมาก็เป็นตัวแม่สมบูรณ์ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็หลังจากคลอดลูกผ่านมาแล้วก็ได้ 3 เดือนเนาะ 3 เดือนก็โตก็เลยพยายามศึกษาว่า เอ๊ะ ควายเนี่ยกี่เดือนสิติดสัดเนาะครับ กะแม่บุญเรือนนี่ก็คลอดลูกได้แล้ว 3 เดือน 3 เดือนประมาณพอดีเลย ก็เห็นว่า เออ รอบแรกก็ติดสัดไป ติดสัดไปก็เลยไปเอาตัวผู้มาทับนะครับ เป็นตัวผู้คอกข้างบ้านเนาะ เป็นควายเผือกตัวใหญ่ แต่ว่าตัวเฝ้าสังเกตเบิ่งแล้วก็บ่เห็นแบบทับสดจะๆ ให้เห็นจักเทื่อนะครับ ตัวผู้พยายามสิขึ้นคือกันละ แต่ว่าแม่บุญเรือนเนี่ยเหมือนกับว่าบ่ค่อยยอมให้ขึ้น เวลาตัวผู้ทำท่าขึ้นปั๊บ เพิ่นก็ขยับหนี ก็เลยบ่เห็นมันทับสำเร็จจักเทื่อ ก็เอามาอยู่นำกัน 2 คืน 3 มื้อ ก็บ่มั่นใจว่าติดหรือบ่ติดเนาะครับ บัดนี้ก็ศึกษาในยูทูบนี่แหละ นำอาจารย์เพิ่นทั้งหลายนี่แหละนะ ว่าเวลานับกับสัดนี่นับจั่งใด หลังจากทับรอบแรกจากพ่อเผือกใหญ่ ก็นับมาอีก 21 มื้อ 20 มื้อ 21 มื้อ แม่บุญเรือนก็มีอาการมีเมือกใสขาวไหลออกมาอีกเนาะครับเนาะ ก็ไหลอีกอยู่ 2-3 มื้อ 4 มื้อพุ้นละ ก็คิดว่าจั่งใดก็บ่ติดรอบแรกแน่นอนเนาะครับ บาดนี้ก็เลยบ่มีตัวผู้เนาะครับ ก็เลยได้หาหมอควายในละแวกบ้านเนาะครับเนาะ เพิ่นมาทับให้ ก็เลยไปได้พี่หมออยู่แถวๆ อำเภอวิหารแดง สระบุรีเนี่ยนะครับ เพิ่นมาทับให้ ใส่พ่อพันธุ์เผือกเหมือนกัน เทพบุตรเมืองอุบลว่าซั่นว่า พ่อเผือกใหญ่เพิ่นงามงาม ก็เลยมาทับให้เนาะ เพิ่นก็มาล้วงเบิ่งไข่ กะเพิ่นว่าผสมทันอยู่ เลยว่าจั่งซั้นก็เลยลองให้เพิ่นผสมเบิ่งนะครับ หลังจากผสมเทียม พอเผือกใหญ่แล้วก็มาลองนับรอบมาอีก ประมาณ 20 มื้อ 21 มื้อคือเก่าหั่นล่ะครับ ก็ปรากฏว่าแม่บุญเรือนนี่ก็ยังมีลักษณะเป็นสัดอีกนะครับ มีลักษณะเป็นสัดอีก ก็คือมีเมือกไหลออกมาเหมือนเดิม เอ๊ะ เราก็สงสัยอยู่ว่ามันบ่ติดหรือจั่งใด โตก็บ่มีความรู้ปานใด ก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะครับ ก็เฝ้าสังเกตอาการก็มีเมือกไหลออกมาอยู่หลายมื้อคือกันละ 3-4 มื้อ 5 มื้อพุ้นละ กว่าจะหายเนาะครับเนาะ บาดนี้รอบนี้ก็ปรึกษาท่านพี่หมอไป เพิ่นก็บ่ทันมาเบิ่งให้อยู่ ก็เลยผ่านรอบมา หลังจากผสมเทียมแล้วรอบหนึ่งก็เป็นสัดอยู่ จนมาฮอดรอบนี้เนาะพี่น้อง รอบนี้คือเป็นรอบที่สี่เด้อบัดนี้ รอบนี้ก็นับมาแล้วนี่ เอ๊ะ 20 มื้อแล้วก็แล้ว 25 มื้อก็แล้ว บ่เป็นสัด บ่มีอาการเป็นสัดอีก บ่มีเมือกไหลออกมาให้เห็นเลย ก็เลยลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ น่าสิติดตั้งแต่รอบผสมเทียมแล้วบ่ หรือจั่งใด ก็บ่ค่อยมีความรู้นะครับเนาะ ก็ติดตามท่านอาจารย์หลายท่านในยูทูบ ก็ฟังเบิ่งหลายสำนักหลายอาจารย์ บางคนก็ให้คำแนะนำว่า ถึงจะติดแล้ว รอบถัดมาก็อาจสิเป็นสัดอีก บ่เสมอไปว่าสิหายไปเลย ถ้าเป็นอย่างเพิ่นว่าแนวนั้น มันก็ดีใจอยู่ดอกเนาะครับเนาะ จั่งใดก็สิรอเบิ่งอีกรอบหน้ารอบหนึ่ง <coughs> ก็สิท่าเบิ่งอีกรอบหน้ารอบหนึ่ง คันรอบหน้าบ่มาอีหลี บ่เป็นสัดอีกอะ ก็น่าสิตรวจท้องตรวจครรภ์ได้แล้วเนาะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจสิติดจากรอบผสมเทียม ถ้าเป็นแนวนั้นก็ดีใจนำอยู่ หรือท่านอาจารย์ใดมีประสบการณ์ มีความรู้ อยากแนะนำผมแหน่ก็ขอความแนะนำมาได้เด้อครับเด้อ ยินดีรับฟัง ยินดีตอบคำถาม ยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำเนาะครับ สำหรับผมมือใหม่หัดเลี้ยง ปัจจุบันเนี่ยก็มาอยู่สระบุรีนี่แหละ เลี้ยงอยู่แถวสระบุรี ตอนนี้ก็มีอยู่สามตัวนี่ละ นั่นลูกเพิ่นผู้น้อย ผู้กลางเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องเนาะครับเนาะ ความคืบหน้ารอบต่อไป ถ้ามาหรือบ่มา ติดหรือบ่ติดจั่งใดก็สิมาเล่าสู่ฟังอีก ครับผม สวัสดีครับ